ฮิวโก้รีบบึ่งออกจากงานมาโรงพยาบาลทันทีที่ทราบข่าว ฮาน่าภรรยา ขอโทษสามีที่ทำให้ห่วง ฮาน่าทัศนาวลัย เผยภาพต้องเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหัน ที่ขาซ้ายสภาพมีการพันขา พร้อมแคปชั่นว่า ใส่ส้นสูงไม่เคยล้ม วันนี้ใส่ผ้าใบลงไปจับกบเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆในวงการบันเทิงตกใจไปด้วยเลย แห่เป็นห่วงขอให้หายเร็วๆ ไม่ว่าจะเป็นนานาไรบีนา เมเฟื่องอารมณ์ กระแตกุ๊บกิ๊บ นุกสุธิดากีตาร์ส่งกำลังใจมาให้รัวๆ ก่อนจะเผยโมเมนต์สุดห่วงใยจากฮิวโก้จุลจักรสามี ที่รีบมารับภรรยาทันทีที่ทราบข่าว พร้อมแคปชั่น ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ฮาน่านะคะ และแอดฮิวโก้เล็ก ที่รีบบึงออกมาจากงานมาที่โรงพยาบาลทันที ที่ทราบว่าเมียซุ่มซ่าม ขอโทษนะคะคุณสาที่ทำให้ต้องเป็นห่วง จะระวังมากกว่านี้นะคะ พักใส่อิโมจิผ้าใบค่ะ รุ่นนี้อิโมจิส้นสูงเท่านั้นแฮชแท็กเพราะแม่มันเผ็ดเท้า เลยพลิก ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ